Hi สวัสดีครับทุกคนผมแมงจีซอนนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม มินิ เวิลด์ นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ มาลองเอาชีวิตรอดในเกม มินิ เวิลด์ ดูนะครับว่า จะรอดไหมนะครับ เอาชีวิตรอดนะครับอ่ะนะครับ มินิ เวิลด์ นะครับเขาก็จะแถมขวานมาให้เรานะครับ pickaxe แล้วก็เนื้อสัตว์นะครับน่องไก่ย่างนะครับ3อันนะครับคบเพลิง อีเตอร์ไม้นะครับ แล้วก็ขวานไม้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไม่ต้องรีรออะไรทั้งสิ้นนะครับ ทุกคน รีบ ขุดไม้รีบตัดไม้ก่อนเลยนะครับ ทุกคนอันดับแรกนะครับ นะครับทุกคน เห็นตรงนั้นไหมครับ นั่นแหละนะครับ ก็คือจะเป็นบ้านชั่วคราวของเรานะครับ ทุกคน เดี๋ยวผม ขอคราฟพวกนี้ก่อนละกันนะ อ่ะนี่ คราฟมาให้หมดเลย งานฝีมือนะครับ แล้วก็ ไม้นิดนึง อ่ะอันนี้วางไว้นี่ก่อน เราก็จะเอาที่ขุดมานะครับ ที่ขุดดินอ่ะโอเค เราก็จะขุดบริเวณนี้นะครับ ทุกคน ทางเข้าบ้านก็จะ ประมาณนี้ เราก็จะขุดเข้าไปนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่าเราจะอยู่แค่ชั่วคราวนะครับ ไม่เกิน 5 EP นะครับ ผมก็จะ สร้างบ้านแล้วนะครับ เพราะว่า คงอยู่แคบๆแบบนี้ได้ไม่นานนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาทำประตูกันเลยนะครับ ประตูสัก2อันนะครับ ปั๊บเรียบร้อย ประตู เอาใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข้างในมาแล้วตรงนี้ขุดออกหน่อยละกัน เรียบร้อยแล้วก็ปักไฟปั๊บ เพื่อความสว่างไสว หน้าบ้านก็ปักนะครับ ปักบริเวณที่เราอยู่นะครับ ผมก็จะเตรียมการคืนนี้นะครับเตรียมไว้โอเค หลังจากนั้นเราก็ ปั๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็จะทำกล่องเก็บของเลยนะครับ นี่เราได้กล่องเก็บของมาแล้ว ที่ผมรีบทำกล่องเก็บของนั่นก็คือ เอาชีวิตรอดนะครับ มันก็ต้องมีของเศษเหลือนะครับ ทุบเจ้านี้มาไว้ในบ้านนะครับโต๊ะครับโอเค ต่อไปก็ ผจญภัย ใช่ ผมรีบทำเครื่องหินดีกว่านะครับ แบบเป็นขวานหิน เป็นที่ขุดหินอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ขุดไม้เนี่ย โอ้บัก อ่ะโอเคตอนนี้ได้หินมาแล้วเราก็จะคราฟปุ๊บนี่ไงครับทุกคน เอาขวานหินก่อนเลยนะครับแล้วก็ที่ขุดที่เป็นหิน แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว สิ่งก่อสร้างอ๋อนี่ไงครับ เอามาประมาณนี้ ตอนนี้ผมคราฟบันไดนะครับทุกคนนี่บันไดโอ้โห ผมคราฟ ผมลืมดูนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ผมได้มา12อันนะครับบันได ได้มาเยอะมาก ทั้งที่ใช้แค่6อันก็พอแล้ว อันนี้ขุดออก ผมวางผิด ตึ๊บ วางปั๊บเรียบร้อยครับทุกคน มันก็จะ ขึ้นง่ายกว่าเดิมนิดนึงนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้มันชนหัว นี่ถากออกให้หมด โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ กะจะไม่ทำเหมืองนะมันก็ได้ทำแล้วอ่ะ ตอนนี้ผมก็จะเก็บของก่อนนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็เก็บ อาหารก็เก็บไปนะครับตอนนี้ยังไม่หิวนะอ่ะโอเค ปั๊บ ปั๊บเอาหินเก็บไว้นะครับทุกคน ที่ขุดก็เก็บไม้ก็เก็บ อ่ะ เราก็จะเหลือขวานแล้วก็อันนี้อ๋อเดี๋ยว เอาหินมาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ คือผมจะทำเป็นที่ขุดนะครับเดี๋ยวหินไม่พอนะครับ ขุดหินก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยใกล้มืดแล้วทุกคน มินิเวิลด์มี map ให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ดูเวลาได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับทุกคน อ่ะ ในมินิเวิลด์ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ craft ที่นอนเลยนะอ่ะ อ๋อรู้แล้วทำไม ไม่มีไม้ อ่ะเอาไม้ออกมา ครับ ครับ ปึ๊บอ่ะที่ขุดเรียบร้อย ที่เหลือก็เก็บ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  เก็บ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 ให้หมดโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมยังไม่รู้เป้าหมายเนี่ยว่าผมจะทำอะไร ผมกะจะทำฟาร์มนะครับทุกคน เดี๋ยวผมหาสัตว์ก่อนว่าแถวนี้มีสัตว์ไหมนะครับ เฮ้ยทุกคนเจอเหล็กอ๋อไม่ใช่เหล็กถ่านนะครับทุกคน ตอนนี้ผมเจอถ่านนะครับโอเคขุดเลยละกัน โอ้เยี่ยมเยี่ยม นะครับโอ้มีอีกมีอีก คือเรามันชาวโลภมากนะครับทุกคน เห็นถ่านเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ เอาไปเหอะอย่างน้อยก็ดีกว่า ไม่ได้อะไรเลย อึ๊บอึ๊บ ตรงนี้มันช่างรกซะเหลือเกิน เดี๋ยวผมขอถากออกแป๊บนึง ตอนนี้มืดค่ำแล้วนะ เดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปก่อนนะครับแป๊บนึง อ๋อตรงนี้เป็นตรงย่อนะครับตอนนี้ผมก็กำลังศึกษาเกมไปด้วยนะครับว่า มันเป็นยังไงนะ แล้วทุกคนตอนนี้ผมหาบ้านตัวเองไม่เจอ บ้านเราอ๋อนี่ไงบ้านเรานะครับสว่างไสวนะครับทุกคน อ่ะตอนนี้ โอ้ปิดประตูก่อน อ่ะ ดูก่อนว่ามีไม้เท่าไหร่นะ เรามีไม้เท่านี้ เรามาคราฟไม้แล้วก็ไม้ คราฟอีกอ๋อนี่ไงครับ เราได้คบเพลิงมาเพิ่มแล้วนะครับทุกคนอีก5นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ติดคบเพลิงไว้ประมาณนี้อ่ะ เพิ่มความสว่างข้างในนะครับ ซึ่งข้างนอกนี่คือเอาแบบสว่างไปเลยนี่ การปักคบเพลิงนะครับมันก็เหมือนการขยายอาณาเขตของเรานะครับว่า เขตนี้ มีเราอยู่ เขตนี้ยังมีคนอาศัยอยู่นะครับทุกคน แบบว่าไปไหนก็จะไม่หลงนะครับเดี๋ยวผม เครื่องตรงนี้เดี๋ยวผมเอาออกแป๊บนึงนะขัดหูขัดตาเว้ย ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ถากต้นไม้เล็กๆพวกนี้ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถากตรงนี้ต่อนะครับทุกคนเมื่อกี้ถากต้นไม้นะครับเราก็ได้เบอร์รี่มานะครับนี่เบอร์รี่สีแดงนะครับมันชื่อว่าในเกมนะครับผลไม้ป่านะครับทุกคนในเกมมีชื่อว่าผลไม้ป่านะครับเราขอเรียกว่า เบอร์รี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมถนัดเรียกแบบนี้ ไป นะครับทุกคนตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มนะครับในเกมนะครับเป็นเวลา3 ทุ่มนะครับทุกคน อ่ะดึกๆก็ไม่กล้าออกจากบ้านนะครับทุกคนก็ขอขุดลงไปในเหมืองดูแล้วกันว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเคทุกคน ผมขอเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอเล่นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนผมมีธุระต้องไปนะครับ ก็วันนี้ก็ ในเกมก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาอันควรแล้วนะครับ นี่ก็คือ EP แรกนะครับ ทุกคนก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับ ทุกคน ผมก็จะทำอะไรพัฒนาอะไรมากมายนะครับ โดยเฉพาะเจ้าไก่เฮ้ย มอนเตอร์ โดยเฉพาะเจ้าไก่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดขังไก่นะครับ ทุกคนทำเป็นฟาร์มไก่นะครับ ทุกคน โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย